ข้าขอลองวิชากับท่านหน่อยได้ไหม
ได้สิ แต่ว่า
วิชาหมัด
ไม่เต็มอ่ะ
วิชาหมัดนะ
ได้สุขภาพข้าไม่เต็มนะ
แต่ท่านจะสู้ข้าได้เหรอท่านตัวเล็กมากเลยนะท่าน
เฮ้ย จะดูคนแค่ภายนอกสิ
ท่าน แต่ท่านกูโดนปล้นไหมท่าน
ไม่กลัวนะท่าน
เพราะว่าอะไรล่ะท่าน
ข้ามีเหตุผลของข้าอยู่นะ
มีอะไรนะ
ข้ามีเหตุผลของข้าอยู่นะ
เหตุผลของท่านที่จะทำให้มันไม่ปล้นท่านนะ
ไม่ที่ทำให้ข้าไม่กลัวนะ
เพราะอะไรล่ะท่าน
ข้าบอกท่านไม่ได้ ท่านลองบอกชื่อท่านมาสิ
ข้าชื่อดอนไงข้าก็บอกไปแล้ว
ดอนอะไรนะ
ดอนบอสโก
ลองเอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่บอสโกนี่ ลองส่งเลขนกท่านมาสิ
เลขนกท่านอะไรนะเลขนกท่านอะ อะไรนะ
1803
นะ ท่านชื่ออะไรนะท่าน
ข้าชื่อนอริส
นอริส1803เหรอ
ใช่
แล้วข้าต้องส่งเลขนกไปหาท่านใช่ไหม
ใช่
เอาส่งไปหาท่านแล้วท่านเห็นไหม
เออ
เฮ้ยข้าว่าเราหลบลงข้างทางดีกว่า
ครับท่าน
สวัสดีทำอะไรกันน่ะ
ข้า คุยกับเขาอยู่นะ
ท่าน
ท่านต้องพูดดังๆหน่อยท่านต้องพูดดังๆหน่อยท่านนอริส
ข้าคุยกับ ท่านคนนี้อยู่นะ เมื่อกี้เห็นมีคนโดนปล้นขี่ม้าไปทางท่าน
มาทางไหน
ทางเขาไปทางนั้นนะครับ เขามาจากฝั่งนู้น
แต่เขาไปทางนี้บอกว่าจะไปแจ้งความที่โดนปล้นที่ลำธาร แต่เขามาจากทางนู้นแต่ตอนนี้เขาไปทางนี้
โอเคขอบคุณมากครับ
ข้าก็เลยไม่กล้าเดินหน้าต่อไป
ไปจะไปไหนกันล่ะ
ข้าว่าจะไปที่วาเลนไทน์นะครับ
ไปวาเลนไทน์เลย ไปได้ตัดขึ้นนี่ไปเลยวาเลนไทน์อ่ะ ตัดขึ้นขวานี่ไง
วาเลน
ตรง
อ้าว
ลำธารมันทางไปแบ็ควอเตอร์
ก็ <laughs> แล้วข้าควบม้ามาทำไมตรงนี้
ไม่ตายเถอะเนี่ยขึ้นขวานี่ก็ถึงแล้ววาเลน
User joined your channel.
ได้เลยครับ
เดี๋ยวข้าไปเป็นเพื่อนท่านไหมล่ะท่านนอริส
ท่าน
วาเลนไทน์อ่ะเดี๋ยวข้าไปเป็นเพื่อนท่านไหม
ท่านจะไปกับข้าจริงเหรอ
เพราะว่าสหายข้าส่งนกไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ตอบกลับมาสักที
ท่านจะไปกับข้าจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวข้าไปเป็น
User in your channel timed out.
เพื่อนท่านแล้วท่านค่อยไปที่เซนต์เดนิสเป็นเพื่อนข้าแล้วกันนะ
User joined your channel.
ข้าจะไปที่ ตัดไม้อะสิไปหรือเปล่า
คือมันจะไปท่านจะไปทำงานเหรอหาเงินเหรอ
ใช่
User left your channel.
เดี๋ยวข้าไปกับท่านแล้วกัน เดี๋ยวข้านั่งไปกับท่านดีกว่า
ถ้าท่าน
User left your channel.
ม้าท่านจะไหวไหมน่ะ
น่าจะไหวนะท่าน
เอ้ย แล้วม้า ท่านกี่เหรียญเนี่ยท่าน
User joined your channel.
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านเชอรี่ให้ข้ามา
อ๋อ เชอริฟให้มาโอเค
Microphone activated.
ว่าแต่ท่านมีกลุ่มมีแก๊งหรือเปล่า
Microphone activated.
ข้ามีกลุ่มแล้วข้าเพิ่งมีกลุ่มเมื่อวานนี้ เลยอ่ะ
User joined your channel.
มันชื่อกลุ่มอะไร
ข้าก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ ว่ากลุ่มข้ามีแค่สาม
User joined your channel.
มีสหายแค่สามคนนะ
อ๋อ
แต่ท่านสนใจอยู่ด้วยไหมล่ะ
ข้าเหรอ
เพิ่งเริ่มต้นเลยอ่ะสหายของข้าก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเป็นเหมือนกับท่านนี่แหละ
อืม มี มีกลุ่มกับไม่มีกลุ่มมันดียังไงอะ
ข้าก็ยังไม่เห็นความต่างของที่นี่เหมือนกันอ่ะ ท่านเพิ่งมาเหรอ
<laughs> ใช่ข้าเพิ่งลงเรือมาถึง
ท่านมาเรือเหรอ
User in your channel timed out.
เออม้าข้ามันทำไมไม่วิ่งอ่ะ
มันอาจจะเหนื่อยหรือเปล่าเอาสรุปมันคือม้าเหรอไหนท่านบอกว่ามันคือ ลา
User joined your channel.
ลอกท่านลอก
ลอก
ไม่วิ่งแล้วอะท่าน มันจะตายหรือเปล่า
User disconnected. User joined your channel. User left your channel. Joined your channel. User joined your channel. User left your channel.
Convert
Microphone muted.
convert ก็แย่แล้วไม่ใช่
Microphone activated.
ท่านคือท่านรู้ไหมคือท่านอันนี้ท่านไปไหนเนี่ย
อะไรท่าน
ท่านไปไหนเนี่ย
User joined your channel.
ท่านกำลังอ้อมวาเลนไทน์นะท่านเข้าว่าเดี๋ยวข้าขี่ให้ท่านดีกว่านะท่านลงเลย
เออข้าไม่ได้ว่าจะไปวาเลนไทน์ข้าว่าจะไปที่ตัดไม้
เอาแล้วท่าน อ้าวแล้วไหนท่านบอกจะไปวาเลนไทน์สรุปท่านจะไปที่ไหนแน่
ข้าไป ที่ตัดไม้
User in your channel timed out.
ไปไหนนะท่าน
ที่ตัดไม้อะ
Microphone activated.
แม่งเริ่มแปลกๆแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเฮ้ยเฮ้ยมันจอดทำไมวะ แล้วท่านมีปืนไหมนะท่านอะ
ข้าไม่มีนะ
แล้วมีอาวุธไหมมีมีดไหม
มีแค่หมัดเนี่ยท่าน
แค่หมัดเหรอ
ใช่
ถ้าขอลองวิชากับท่านหน่อยได้ไหม
ได้สิ แต่ว่า
วิชาหมัด
ไม่เต็มอ่ะ
วิชาหมัดนะ
ได้สุขภาพข้าไม่เต็มนะ
ข้าก็ไม่เต็มของข้ามีอยู่ประมาณ50นะท่านพอได้ไหม ท่านพอรู้วิชาไหมเห็นข้าเห็น
โดนล่อไปค่ะ
ข้าเห็นมีท่านหนึ่งอ่ะเขาสามารถหลบได้ด้วยนะท่านหลบเป็นไหม
เออข้าก็เพิ่งมาเหมือนกันข้าก็
อ่ะงั้นเราลองกันหน่อยไหมท่าน
ได้เลย
เราไม่เอากันถึงตายนะท่าน
ได้เลย
แต่ว่ามันหลบยังไงท่านหลบเป็นไหมท่าน
ข้าก็หลบไม่เป็นเหมือนกัน
พร้อมหรือยังท่าน แต่ท่านจะสู้ข้าได้เหรอท่านตัวเล็กมากเลยนะท่าน
เฮ้ย จะดูคนแค่ภายนอกเสีย
เฮ้ย
Microphone activated. User left your channel.
เฮ้ย
User left your channel.
ท่านพอแล้ว
Microphone activated.
เฮ้ย เฮ้ย
ท่าน
User left your channel.
ท่านอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย มันต่อยยังไงวะกูต่อยไม่เป็นไอ้เหี้ย
Microphone activated.
ท่าน <coughs> ท่าน ธนาลิส
User joined your channel. User joined your channel.
ท่านนอริส <coughs> ท่านนอริส
ท่าน ข้าจะช่วยท่านยังไงอ่ะ
ท่านอย่าเอาเข้าไปท่านต้องปล่อยไว้ตรงนี้แล้วท่านต้องรอแค่รออยู่ตรงนี้กับข้า
อ๋อได้เลยท่าน
แล้วเดี๋ยวหมอจะถามท่านจะบอกว่าข้าเป็นอะไรอ่ะ
น่าจะ ท่านตกม้า
โอเค
Microphone activated.
ถือว่าเจ็บครั้งนี้ท่านจะสอนวิชาให้กับข้านะท่านนอริส
User joined your channel.
ได้ไหมท่านนอริส ข้าไม่ได้สวนท่านเลยนะท่านนอริส
<laughs> ทำไมท่านไม่สวนข้าล่ะ
ข้าต่อยไม่เป็นไงท่านนอริสแต่ข้าอยากลอง
User joined your channel.
แต่ท่านบล็อกยังไงอ่ะท่านสามารถกันของจากข้ายังไงอ่ะท่าน
เออข้า ทำมือเป็นรูป spacebar
แล้วมันจะกันเหรอท่าน
ใช่ ไม่รู้อ่ะข้าก็ทำไปอ่ะมันให้ข้า
User disconnected from your channel.
ทำ มือเป็นรูปตัว F ด้วยอ่ะข้าก็เลยทำข้าทำทุกปุ่มเลยอะ
User left your channel.
แต่ข้าคงต้องรอ แพทย์ก่อน
Microphone activated.
อากันเหรอเอาดีๆมันต่อยยังไงวะ เฮ้ย ไอ้สัตว์แม่งเอากูซุนเลย
User joined your channel.
มันไม่มีผมลองแล้วค่ายแดงอ่ะ ผมหาแล้วครับ ผมลองแล้ว มันไม่มีสอนต่อยอ่ะ เล่นหัวดิ โอ้ยแม่งสาวกูไม่เยอะไม่หยุดเลย คือแบบแม่งต่อยไม่ให้กูแบบสวนเลยอะ เมื่อกี้ไม่ได้สวนเลยนะ